พลาดไม่ได้นะการประกวดครั้งนี้เขาจะยกพวกไม่รู้ว่ายกพวกแต่งรถแข่งกันดีกว่าครับ
ทุนการศึกษา สองแสน บาทเนี่ยเป็นผมผมไม่พลาดแน่นอน
ถ้าเป็นผมเองเนี่ยผมรีบไปสมัครเลย
ครั้งนี้เนี่ยน้องๆที่เข้ามาประกวดเนี่ยคุ้มแน่นอน
สุดๆอะของโตต้าเป็นยังไง เจอกันแน่นอน
พลาดไม่ได้ครับเราเจอกัน
เจอกันเร็วๆนี้ครับ
แต่งนิดเดียวก็สวยแต่งนิดเดียวก็แรง
หนึ่งคือแต่งง่ายสองคือของแต่งเยอะ
มันสามารถแตกแขนงได้เยอะนะครับนะ
ใส่ความคิดรูปแบบต่างๆเนี่ยเข้าไปให้มันเกิดความโดดเด่น
สวยใสแต่งง่ายตามไลฟ์สไตล์ของเราเลยนะครับแบบใส่อะไรเข้าไปอ่ะมันก็หล่อโดยเฉพาะแม็กยางรถยนต์มันสุดยอดจริง
ได้สนุกและได้ความรู้อีกต่างหากครับ
ชาวอาชีวะทุกคนอย่ารอช้ากับโอกาสที่จะได้ล้วงความลับจากเหล่ากูรูสายแต่งรถพร้อมชิงทุนการศึกษารวมกว่า สองแสน บาทในงานอาชีวะท้าแต่งแซดกับ Hilux RevoDZedition ไม่ต้องมีรถไม่ต้องมีใบขับขี่ก็สมัครได้เปิดรับสมัครและส่งผลงานได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้